หน้ายุ่งหน้างออยู่
มันบ่เว้าก็บ่ได้หัวเด้เนาะ
เนาะ ว่าบ่ได้หัวได้เนาะน้องสมใจ
หัวอยู่
ใส่ชุดนี่ก็จะคืออบตซับ
<laughs>
เนาะ
ว้าก็ย่างเข้ามาแรกเขาจำบ่ได้เด้
ว่าลองเบิ่งหา
ว่าบ่
โดยโดย ก็หยัดแกะเด้อ
ขนมซื้อมาแต่เซเว่นเลยนี่พี่น้องเอ้ย
ขออนุญาตไปถิ่มต้นพี่น้องแป๊บนึง
เซเว่นบอนเฮาซื้อนะ
แม่น
อืม
แซ่บได้
มีอันนั้นนำ
เพิ่นยังนี่
สินดาดเหรอ
ชิ้น
<laughs>
พี่น้องเอ้ยเนาะเปิดภาพมาบรรยากาศ พบพ้อกับบ่าวบุญอยู่ในสถานที่ โรงพยาบาลเด้อพี่น้องเด้อ
มีต้นครับ
พากันเดินทางกับบ่าวเสียง มาฮอดจอดถึงแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ เอาก่อนอื่นบ่าวบุญขอ กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องหมู่เพื่อนกันเบิดสุผู้สู่คนพี่น้องเอ้ย เอา มื้อนี้ก็เป็นมื้อที่4เนาะ ของ การนอนโรงพยาบาลของแม่น้องสมใจพี่น้องเอ้ย
บ่ได้เปิดเลยติ
ทางบ่าวเสียงกับบ่าวบุญนี่ก็ เดินทางมา เป็นครั้งที่2เนาะเพราะว่าเรานอนคืนหนึ่งแล้วแล้วกลับเมื่อแล้วก็ มาใหม่อีกพี่น้องเอ้ย ก็มาเบิ่งติดตามอาการเบิ่งนำกันเนาะแล้วก็ถาม น้องๆเพิ่นพี่น้องเอ้ย เป็นจั่งใดแหน่เนาะนอนโรงหมอ3คืนแหละ นอนหลับฝันดีอยู่บ่หรือว่าจั่งใดเนาะ ไปครับไปชมนำกันเนาะพี่น้องเอ้ยโดย <laughs> ไปพี่น้องเอ้ยมาท่านก็แกะหอมหุยหุยอยู่ทางบ่อเสียงกับพี่น้องเอ้ยเนาะ
มาเด้พี่น้องเอ้ย
ฮะ หิวได้บ่ โธ่ ปลาดีเด้อพี่น้องเอ้ย
สบายดีเนาะพี่น้องเนาะ
โดย
ทั้งน้อง
สบายดี
สำร้อนแล้วก็ทั้งน้องสมใจ
โดยสบายดี
เป็นจั่งใดน้องสมใจ
แต่เมื่อคืนนั้นหลับฝันดีอยู่
นอนหลับฝันดีอยู่
โดย
ทางน้องดอนเด้
โดยนอนหลับฝันดีคือกัน
ฝันดีฝันว่าจั่งใดเนาะฝันดีนี่
ลืมแล้ว
ลืมแล้วโอ้ยเนาะ นอนหลับฝันดีเนาะแต่ว่ายังบ่ฝันเห็นเลขเห็นเบอร์บ่
มีเด็กเด็ดอยู่บ่
มี
ได้อยู่ได้เนาะ เห็นว่าฟันคิ้ว
<laughs> ฝันคิวฝันกินข้าวกินน้ำแล้วบ่ซุมเจ้า
คิ้วเห็นเนาะ
กินแล้ว
โดยกินแล้ว
กินแล้วเนาะ เอาซะพากันกินข้าวกับหยัง
ง่อย จังว่าแท้ชื่อกับข้าวมา
กินข้าวกับตำมะคุง
หลายครับ
โดยเนาะ กินแล้วกินอีกกินนำกันนี่แหละมันจึงแซ่บ
อืม
เจ้าลงมาซื้อกันเองบ่
แม่น
ย่างมาซื้ออยู่ตลาดนะบ่
โดย
โดย <laughs> ซื้อหยังเคยไปกินน่ะ
ซื้อตำบักหุ่ง
ซื้อตำบักหุ่ง
โดย
อันนี้ตำบักถั่วเด้
ตำบักถั่วได้ต่างกันได้ลองชิมมึงบ่
พี่น้อง
อิ่มแล้ว
ยอมรับเพิ่นอยู่น้องสมใจเพิ่นนี่เนาะอิ่มก็คืออิ่มเด้บ่เสียงเลยบ่กินอีหลีเด้
อืม
น้องดอนเด้
ข้อยก็อิ่มคือกันกินโลด
กินอีก กินนำกันจั่งแซ่บ
กินนำกันแหล้วจั่งแซ่บ
กินโลด
<laughs> แต่บ่ได้คิดฮอดบ้านฮอดเมืองบ่
คิดฮอดอยู่
คิดฮอดอยู่เนาะ
โดยแต่เผาแม่ก่อน
พ่อแม่ก่อน
โดย
ไปโทรหาทั้งนอกทั้งบ้านอยู่บ่
โดยโทรอยู่
โทรติดต่อหากันตลอดอยู่เนาะ
โดย
บ่ได้น้องบ่ได้ให้บ่
บ่ได้ให้อยู่
กินมาซั่นกินกินกินเราเสียงหิวข้าวได้พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย ข้าวเช้ายังบ่ทันกินอยู่
เอาน้ำ
โดย
ตอนนี้ก็เที่ยงเนาะเที่ยงปลายเลยเด้
<laughs> โดย
ขามมานี่ก็ปู๊
เอากิน้ไป
คนหลายเนาะมื้อนี้
คนหลายมื้อนี้พี่น้องเอ้ย
สุดยอดเลย เออเอาน้ำมาดื่มเลยล่ะ
มื้อนี้เป็นมื้อวันอาทิตย์เด้เนาะ
โดย
เป็นมื้อวันอาทิตย์เนาะมื้อนี้เนาะแม่นบ่
วันอาทิตย์คนก็ข้ามมาเที่ยวหลาย
แม่น
ก็ข้ามไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอีก
โดย
ก็สิข้ามมาได้
พระบุญก็ ยังบ่มีบัตรผ่านแดนหั้นนะพี่น้องเอ้ยเนาะแต่ว่าพาสปอร์ตมีอยู่แต่ว่าเรา บ่ได้ใช้เนาะเพราะว่ามันถ้าพาสปอร์ตเราต้องหลายขั้นตอนนะบุญย้านเสียเวลาเนาะ ก็เลย เฮ็ดบัตรขาวมาก็บัตรขาวก็ต่อคิวยาวอีกพี่น้องเอ้ย
โอ้บัดข่าวนี้ยังหนัก ใช้เวลา
แม่น เนาะเอาก่อนอื่นบ่บุญก็ต้อง ขอขอบคุญขอบคุณเนาะทางผู้ใหญ่ใจดีเนาะ ทางพี่ ลุงเนาะ ลุงใจดีจากไต้หวันพี่น้องเอ้ยเนาะให้ฝากเงินมาบุญก็ ไว้ให้ซื้อข้าวซื้อน้ำนี่แหละเนาะซื้ออยู่ซื้อกิน เนาะซื้อของฝากของต้อนให้นางกับ น้องสมใจเพิ่นนี่แหละกับข้าวกับน้ำบ่เชียงกับบ่บุญนี่แหละกินแต่ละมื้อเนาะแล้วก็
เลย
ขอบคุณทั้งพ่อใจดีเนาะอยู่ทาง ต่างประเทศแน่ก็ฝากเงินมากับบ่บุญกับบ่เชียง
อืม
เพื่อการเดินทางเนาะ
เด้อเนาะ
แล้วก็เพื่อค่าอยู่ค่ากินน้ำมันไปมาอะไรพี่น้องเอ้ย แล้วก็ทั้งพี่ใจดีเนาะอยู่ทางฝั่งไทยเนาะเพิ่นก็ได้ชดช่วยตลอดเนาะพี่น้องเอ้ยขอบคุณเพิ่นหลายๆเด้อทั้งสามท่านเนาะค่ากับข้าวกับน้ำค่าเดินทางค่ารถค่าล่างอะไรพี่น้องเอ้ยโดย <laughs> ก็กินเบาเสียงกินเนาะ
เออมาได้บาดนี้มา
มีตำบักถั่ว
อืม
ก็
อันนี้
แหนม
แหนม
แล้วก็ไข่ พี่น้องเอ้ย
แหน่อันทางว่ามาไหม
นี่ขนม บ่อยากกินข้าวกินขนมเด้อ
กินขนมก็ได้อะต้องกินแล้ว
<laughs> กินฮอดบ้านจักดอกนี่เนาะ บ่
กินฮอดอยู่บ่ล่ะ
ยอดอยู่
กินฮอดอยู่แล้วเนาะ
มื้อที่สี่เลยได้
แม่น
ที่สี่
มื้อที่สี่แล้วบาดนี้เนาะ ยังอีก จักสิว่าจั่งใดมื้อเพิ่นเว้า
จักสิเว้าว่ายังอีกบ่จักมื้อเรายังบ่ได้
แต่ที่แน่ๆน่ะหมอเพิ่นบอกว่าตอนสิมานอนโรงพยาบาลโรงหมอนี่เพิ่นว่า5-7มื้อเนาะ แต่ว่า เราต้องให้ทางบ่เชียงขึ้นไปถามอีกเทื่อหนึ่งเนาะ
เออ
เพราะว่าหลังจากกินข้าวกินน้ำแล้วเนาะทางบ่บุญกับบ่เชียงก็ตั้งแต่เช้ามายังบ่ได้กินข้าวอยู่หั้นนะ บุญกินแล้วแม่น้องนิวเพิ่น อันน่ะทอดปลาแดกให้ของเช้านี้เนาะ
อ๋
พอดีบ่เชียงก็ไปได้ว่ะแล้วๆทั้งนี้กินข้าวบ่ฮอด5คำซ้ำ
อ มาได้ฉบัดนี้เนาะ
<laughs> เลยกินข้าวกินน้ำก่อน
มาพี่น้องเอ้ย ข้าวเช้านำกันเด้อตำบักถั่ว
เลย
ทางแม่เพิ่นนี่ก็ใจดีผักนี่เพิ่นให้ชื่อได้เนาะ
เพิ่นแถมไปซื้อน่ะผัก
ผักลวก
อืม
อืม
กิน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 เนาะคำใจขนมลองเบิ่งอ่ะ
อิ่มแล้ว
อิ่มแล้ว
โดย
โอ้ยพี่น้องเอ้ยน้ำได้สิใหญ่จักเทื่อบาดนี้บ่เห็นกินจักเทื่อกิน ยอบๆแยบๆเนาะ โอ้น้อง ดอนรู้สึกว่าสดใสเนาะ
คือว่าผิวเราคือขาวๆเนาะ
ผิวคือขาวขึ้นกว่าเก่า ถึงน้ำประปานะนี่เนาะ น้ำประปาน้ำคลอรีนเนาะ
น้ำคลอรีนเด้
ล้างกัดออกหมื่นไว้ได้ ผุดพองกว่าเก่าได้นี่เนาะ อยู่ด้นได้ผู้บ่าวไทยไปจักนี่ <laughs> ก็หยอกเด้อเนาะ หากินกินกินพี่น้องเอ้ย กินข้าวกินน้ำก่อน <laughs>
ไม่อยากกินขนมแล้วก็ได้
เลยไว้นี่แหละ
เพิ่นได้ทั้งแม่เพิ่นกินข้าวกินน้ำดีบ่
โดยกินอยู่
ทั้งแม่เจ้าน่ะ
โดยกิน
กินข้าวอยู่เนาะ
โดย
เวลาทั้งแพทย์ทั้งหมอเพิ่นย่อข้าวย่อน้ำมาแม่นบ่
แม่นแหละ
ก็กินจนเบิดแม่นบ่
โดย
หน้าเพิ่นเซาบวมแล้วบ่
เสาอยู่ในเดียว
ลงแล้วเริ่มลงแล้วเนาะ
โดย
พี่น้องเอ้ยเนาะ เดี๋ยวกินข้าวกินน้ำแล้วจั่งคนขึ้นไปเยี่ยมเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ มากินข้าวกินน้ำก่อนเด้ สู้มีแรงแล้วทางบ่เสียงก็ เดินทางก็ออกมาแต่เช้า
อืมบ่ไหวแล้วพี่น้องเอ้ย
มาอยู่ในด่านก็เป็น2 ชั่วโมง
อืม
คนหลายพี่น้องหิวข้าวก็หิวบาดนี้
คนหลาย อืมแซ่บได้บ่บุญเด้
เลย
มาคือมา
มากิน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 โลดข้อยถือก็ได้ผมยังดอก <laughs> เพราะว่าข้อยอันนั้น
อืมคือแล้วเนาะ
ข้อยกินมาได้บ่เสียงตอนเช้าน่ะ เจ้าก็อยากอยู่ตอนนี้ก็ได้
เอาล่ะ
กินรส
ฮะ
อิ่มแล้ว
โอ้ยแซ่บแท้นี่เนาะ
กินน้ำแถมอิ่ม <laughs>
นี่
อืม อืม ผักลวก
อืม
อืม
อืม เอาเลยพี่น้องเด้อ
ยามกลางคืนนอนจักโมงคืน
บ่ฮู้แหละ
โอ้จักโมงเลย
โดยนอนเลย
นอนดึกบ่
บ่ดึกปานใด
อืม หนาวอยู่บ่กลางคืนหนาวอยู่บ่
หนาวอยู่
อืม โฮมประแพกะ กลุ่มกันเนาะทั่วกันอยู่เนาะ
โดย
มีเบิดทุกคนเนาะ
โดย
อืม ไผนอนกลาง
มาสา
อาสานอนกลาง คือว่าซันดอนนอนกลางเนาะ ขอทางย้อนจำ
อ่าปกติคืออยากนอนขอบเอ้ยนอนกลาง
บ่ย้านผีบ่
บ่ย้านแล้ว ตึกมันสูงโพด <laughs> แม่น
<laughs> ตึกสูงผีก็สิบ่ขึ้นดอกเนาะ <laughs>
<laughs>
เอาขึ้นในหนังแท้พี่น้องเนาะเห็นแต่ในหนังและผีชีวะเนาะผีดูดเลือด <laughs> อืม
แม่นแล้ว
เดี๋ยวพี่น้องเอ้ย หลังจากกินข้าวกินน้ำแล้วให้ทางเบาเสียงขึ้นไป โอ้ลมกับแพทย์กับหมออีกเทื่อหนึ่งเนาะ
ไปถามเบิ่ง ดู
ว่าเราต้องลมกับแพทย์เลยเนาะเบาเสียงเนาะ ถามเลยว่า แม่น้องสมใจเตียงเบอร์27นี่เนาะมีอาการคืบหน้าได้แน่นะ
โดย
ก็ชี้แจงให้ FC แล้วก็ทางผู้ใหญ่เพิ่นได้รับรู้นำกัน
โดย ก็สิ ถามแพทย์โดยตรงบัดนี้พี่น้องแต่ว่า
โดย
หลังไมค์เนาะแล้วบ่เชียงสิมาบอกอีกรอบหนึ่ง
โดย แม่น บ่อยากให้รู้แหล้วเพราะว่านี่ก็
เพราะว่า เราอยากรู้เคลื่อนไหวนะว่าเป็นที่มาที่ใดและจั่งใด
โดย ว่ากะว่าสิได้ อยู่ต่อเนาะหรือว่าสิได้กลับมื้อใดเนาะ ความคืบหน้าแหละพี่น้องเอ้ย ทางน้องอยากกลับแล้วนี่เนาะ อยากกลับบ้านแล้วเนาะมาอยู่บ่แม่นบ้านเจ้าของก็อยากเมือบ้านนั่นแหละเนาะ
แม่น
น้องมื้ออื่นก็เปิดเทอมนะน้องสมใจนี่เนาะ
อืม
โทรบอกทางแจ้งเพิ่นแล้วบ่
โดยบอกแล้ว
โทรแจ้งทางโรงเรียนเพิ่นเด้อ
โดยบอกสาวลอยแล้วสาวลอยว่าจะบอกอาจารย์ให้
ขอทางสาวร้อยแล้วเนาะ
โดย
เพิ่นบอกอาจารย์ให้ ว่ามาเฝ้าแม่นี่แหละอยู่ไทยพี่ บ่ได้เพิ่นบ่ตัดคะแนนได้เนาะ <laughs> เออโดยเป็นไง หาสาววุ้นขออนุญาตกินข้าวก่อนเด้อสาวพี่น้องเด้
มาได้บ่บุญเด้
อบ่ทันบ่เสียงนะนี่พี่น้องเอ้ย
ข้อย บ่อยากเว้านี่เพราะว่าข้อยสิกินเต็มที่เด้นี่
โดย <laughs>
<laughs>
อ้าโธ่ <laughs> เปิดภาพมาบัดนี้
ไปได้บาดนี่
เฮ้ย
มันคือแห้งคือห่วยแท้นี่เนาะ
คือแหงคือหวยแท้นี่เนาะ
อู้ เปิดแล้ว
โอ้ยผู้ ไข่ก็เหลือแต่เปลือก เอาแม่เหลือเดียวเนี่ยกินได้
คือใครเนาะ แล้วสนใจก็บ่กินช่อย
เออ อิ่มท้องแล้วเราก็เมื่อได้บาดเลย <laughs> บ่ขึ้นแม่กะยาได้ว่ะ
เมื่อบ้านแล้วบ่
โอ้ยอมพี่น้องเอ้ยเนาะบ่ดูหัวม่วนให้น้องสมใจเพิ่นหัวนี่แหละ เห็นเพิ่นเครียดๆแน่พี่น้องเอ้ยหน้ายุ่ง หน้างออยู่
มันบ่เว้าก็บ่ได้หัวเด้เนาะ
เนาะ บ่ว่าบ่ได้หัวได้เนาะน้องสมใจ
หัวอยู่
ใส่ชุดนี่ก็จะคืออบตซับ เนาะ
ว้าก็ย่างเข้ามาแรกเขาจำบ่ได้เด้
ว่า
นึกว่าบ่แม่นหรอ ใส่เสื้อสีขาวปานพอตลอ
เสื้อหยังนี่เนาะ รวมพลังพัฒนาพวกมุกดาหารนั่นก็แม่นแล้วนี่เอาเสื้อไว้ใช้นี่
โอ้
ฮะ
เสื้อไฟลาสาวให้นุ่ง หรือเสื้อ ลาสาวว่านี่เสื้อจังนุ่ง
เอามาจะใช้น้าชาว
บูของน้าสาวให้
เอามาแต่บ้านหรือวะ
บูนำลาสาวแหละ ลาสาวว่ามีคนอยู่ในโรงพยาบาลเขาเมื่อแหละเขาให้ลาสาวซื้อ
เอ อแม่นแล้วเป็นเสือโรงพยาบาลนี่เนาะ นี่
โดย
ร่วมพลัง พัฒนา มุกดาหาร
สีขาวเนาะ
สีขาว
คักแท้เนาะมีอีกอยู่บ่ล่ะมาให้บ่เสียงนี่
บู
โตนี่กว่า
ตามลาสาว เดี๋ยวขึ้นนู่น
<laughs> ครับ ที่ซาเทิงผมว่า
โดย
ใส่คือออกไปหา โรงงานโรงเรียนโรงงานอยู่เนาะ
เนาะ
ทางอบต สมใจ บืนก็เปิดเทอมแล้วบืนกันเนาะ
โดยแม่
ให้ได้สบายนี่พี่น้องเอ้ยแม่ก็ยังบ่ช่วงบ่เช้าทั้งแพทย์ทั้งหมอก็ยังถ้าได้อนุญาตออกจากโรงพยาบาลซับ โรงหาโรงเรียนใกล้เข้ามาแล้ว สิเรียนบ่ทันหมู่จ้าบาดนี้ก็เนาะ เลยพี่น้องเอ้ย จะให้น้องดอนและสอนถ่าก่อนเนาะ
สอนอันเรียนภาษาก่อนเนาะ
สอนภาษาก่อน
น้าได้อันจัก2-3มื้อนี่เว้าภาษาไทย ได้จักคำแล้วล่ะ
ได้เยอะได้นิดเดียวนั่นแหละ
คำที่เพิ่นอยู่โรงพยาบาลนี่เพิ่นใช้สุดนี่เพิ่นฮ้องคำหยังอะจำได้บ่
เพิ่นเว้าที่เพิ่นเว้ากัน
อยู่ในโรงพยาบาลนะ
เออ
คิดก่อนจักเขาบอกไง
ก็มีแต่คนไข้เตียงเบอร์27เบอร์28เท่านั้นเนาะ <laughs> ป่วยเป็นโรคอะไร <laughs> ก็สิประมาณนั้นเนาะ
โดยแม่น
เอ้ยเนาะ ใช้บ่ลองกินบ่ขนมนี่แซ่บได้
เอาบ่ได้ขนมแม่โหมาบ้านเพิ่นบ่ได้กินนี่เมื่อบ้านนี่ยากได้นี่
ลองเบิ่งหา
เนาะ
โดย ก็หยัดแกะเด้อ
ขนมซื้อมาแต่เซเว่นเลยนี่พี่น้องเอ้ย
ไปทิ่มต้นพี่น้องแป๊บนึง
เซเว่นบอลเฮาซื้อนะ
แม่น แซ่บได้
มีอันนั้นนำ
เพิ่นยังนี่
สินดาดเหรอ
ชิน
<laughs>
ชินดา
หอม
ชินดายังใส่กรอกโอ้ชินดา
<laughs> แซ่บนะหอม
แซ่บบ่
โดยหอม
โดยโดยโดย โอ้แซ่บบ่
โดยโดย แซ่บ แล้วได้อายเดินทางสะดวกสบายอยู่บ่
อ้ายบ่
โดย
สบายอยู่แต่ว่าคนหลายมื้อนี้
โดยคนหลายอยู่ไสอยู่เซโปนบ่
<laughs>
<laughs>
อยู่
บ้านอายอยู่ไสอยู่เซโปน
บ่แล้วอยู่เซโนนี่แหล้ว
อืมอยู่เซโปน
เซโปนน่ะอ้ายไปเวียกซื่อๆ
อืมโดย
อยู่คนหลายอยู่นี่แหละท่าด่านเฮามานี่แหละไทยลาวนี่แหละ
โดย
อืม แซ่บบ่คือขนมบ้านเฮาอยู่บ่
โดยแซ่บอยู่หอม
หอมเนาะ
โดย
ให้น้องซันดอนกินเบิ่งบ้างฮะ น้องซันดอน
ก็มีสองแบบแบบบ่เชียงใหม่
เพิ่นว่าบ่เสียง เรามีชิ้นดาดนำเพิ่นว่า
อันนี้ได้ ขนม
<laughs> น้องกำใจมีชิ้นดาด ขอถามมาอีหยังน้องกำใจนั่นชิ้นดาดบ่เหรอ
สิ้นลาก อ๋อเพิ่นฮ้องอัน
อืมแซ่บ
อิหยัง
ใส่กรอก
ใส่กรอกเนาะใส่กรอกเครื่องผสมนี่
น้องสมใจเอิ้นชิ้นดาด
ยังเหรอ
นี่เด้นี่
<laughs> อืม
ใช่แล้วพี่น้องเป็นไส้เด้
โดย
เดี๋ยวกินก่อนซะค่อย
<laughs>
อืม
อืม กินได้แซ่บแท้เนาะ
กินคือแซ่บเฮ็ดเด้
อืม น้องสมใจกินบ่แซ่บ
อืม
<laughs> เนาะ
โดย
ผู้ใหญ่เพิ่นก็เห็นอยากเห็นน้องสมใจนี่กินอาหารแบบว่า เต็มปากเต็มคำจักเทื่อเด้ว่าสิได้เห็นน้องสมใจกินนี่เนาะ มีแต่แยบแยบกินไปได้คือบ่ ช่วงบ่แซ่บน่ะก็บ่ติดอกพี่น้องเอ้ยเนาะก็ ในเหตุการณ์หรือว่า สถานที่เนาะแล้วก็ เพิ่นเอิ้นอิหยังพี่น้องเอ้ยเนาะ สถานการณ์เนาะแบบว่าน้องทางแม่เพิ่นก็ยังเข้าโรงบาลหั้นน่ะเนาะสิให้กินแซ่บกินนัวก็ คือเป็นห่วงแม่เนาะน้องเนาะ
บ่ต้องถามเราตัวเองแล้ว
เออ
อืม
เราเคยกินแบบนี้ตลอดมาบ่หรือว่า บ่เคยกินแบบกระโจกกระโจย เจ้าเคยกินแบบนี้บ่
ก็เคยอยู่กินกับอ้ายนั่นแหละบางทีอ้ายซื้อของกินให้เรากิน
เอาง่ายๆจะเคยอยากกินขนมน้ำน้องบ่
บ่เคย
บ่เคย
โดย
นี่แหละซี่แหละเนาะ แบบนี้แหละพี่น้อยคือ
แสดงว่าเราเป็นคนแบบนี้เนาะ
แต่คนที่ยกตัวอย่างคือเคยอยากกินข้าวต้มขนมน้ำน้องนี่การอยู่การกินนี่สิบ่แบบนี้
สไตล์เพิ่นนี่คล้ายๆบ่าวจันนะเนาะ การกินเพิ่นนี่เนาะที่แบบว่า บ่
นิ่มๆบ่
นิ่มๆกินนิ่มๆกิน สายนิ่มอะนะพี่น้องเอ้ย อืม
ประมาณนั้นเนาะ
ประมาณนั้นเนาะ เอาแต่แน่นั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะก็ กินข้าวน้ำซ้ำปลาเรียบร้อยแล้วก็ ทางบ่เชียงก็สิขึ้นไปเยี่ยมไปยามแล้วก็สิไปถามเพิ่มเติมเรื่องแพทย์เรื่องหมอได้บัดนี้เด้อพี่น้องเด้อเนาะว่าสิเอาจั่งใดต่อเนาะอาการของเพิ่นนี่
เออบ่
พอสิเป็นไปได้บ่ว่ากลับบ้านหรือว่าสิอยู่ต่อแนวใดหั้นนะเนาะสิผ่าตัดหรือว่าบ่ได้ผ่าเนาะ ก็สิปรึกษาแล้วก็ลมทางแพทย์เพิ่นตื่มมื้อนี้ทางบ่เชียงเนาะ
โดย
ว่าแนวใดแหน่หั้นนะพี่น้องเอ้ยแล้วก็สิให้ทางบ่เชียงเนาะต่อแจ้ง FC ตื่มว่า ผล หลังจากบ่าวบุญกับบ่าวเชียงไปถามแพทย์ถามหมอแล้ว แล้วก็บ่าวเชียงสิชี้แจงเนาะทางช่องบ่าวเชียงตื่มเด้อพี่น้องเด้อเนาะจะได้คลิปนี้บ่าวบุญก็มาถ่าย บรรยากาศเนาะ กินข้าวกินน้ำการเดินทางเนาะมาอยู่มาฮอดมาถึงโรงหมอแล้วเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็ขั้นตอนต่อไปก็สิขึ้นเบิ่งน้องแม่น้องสมใจตื่มแล้วก็โอ้ลมทางแพทย์ทางหมอเพิ่นตื่มเด้อพี่น้องเนาะ โดยจังได้ก็ขอเบิ่งขอบคุณถ่ายคลิปนี้เนาะทางผู้ใหญ่ใจดีพี่น้องเอ้ย ที่ได้ฝากเงินมาเนาะ
ประมาณ
ซื้อน้ำอยู่น้ำกินนี่แหละ แล้วก็การเดินทางบ่บุญกับบ่เชียงแล้วก็ อยู่ค่ากินข้าวข้าวน้ำซ้ำปลาฝากน้องฝากน้องเพิ่นนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะขอบุญขอบคุณหลายๆเด้อเนาะทาง ผู้ใหญ่ใจดี FC เนาะที่คิดเห็นบ่าวบุญกับบ่าวเชียง ได้ข้ามมาเวียกอยู่มุกดาหารเนาะเป็นเคสที่ว่ารักษา แม่น้องสมใจนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะขอบคุณขอบคุณหลายๆเนาะไปซะบ่าวเชียงเนาะ
โดย
โดยอ้าวพี่น้องเด้อเนาะ
ส่งท้ายคลิปนี้กะ โดย
สบายด
สบายีดีพี่น้องเอ้ยรับคลิปชมคลิปหน้าจากต่อบ่าวเชียงเด้อพี่น้องเด้
โดยสวัสดี
อโดยสบายดีพี่น้อง